บทที่ 1 วัดป่ามะม่วง วัดป่ามะม่วงอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของวัดพรหมบุรี ห่างจากวัดออกไปประมาณ5 กิโลเมตร วัดที่พระเจริญเดินทางมารับตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาส นายหล่อซึ่งบัดนี้กลายเป็นเศรษฐีชื่อดังของอำเภออินบุรี ได้นำเรือโดยสารมาบริการ3 ลำ แม่ประยงภรรยาก็มาด้วย ญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์กรรมฐานต่างพร้อมใจกันมาส่ง พร้อมทั้งให้สัญญาว่า จะตามมาเป็นลูกศิษย์ที่วัดป่ามะม่วง เพราะที่วัดพรหมบุรีนั้น เมื่อไม่มีพระเจริญเสียองค์เดียว การสอนกรรมฐานก็เป็นอันต้องยุติ สำหรับเณรทองดีผู้ซึ่งเคยได้ไปเล่าเรียนมาพร้อมกับพระหนุ่ม ที่สำนักวัดมหาธาตุ และจบหลักสูตรก่อน แต่ท่านไม่มีความสามารถในการสอนญาติโยม อีกประการหนึ่งเพราะท่านอายุยังน้อย และก็เป็นเพียงสามเณร ญาติโยมจึงไม่ศรัทธาปสาทะ มิหนำซ้ำยังแอบค่อนขอดลับหลังว่า ท่านเป็นเด็กเมื่อวานซืน ไม่สมควรที่จะมาสั่งสอนคนเฒ่าคนแก่ผู้ซึ่งเห็นโลกมานานมีประสบการณ์มามาก เรือโดยสารมาจอดเทียบท่าน้ำวัดป่ามะม่วงเมื่อเวลาบ่าย 2:15 น.มัคคนายกและชาวบ้านมารอรับประมาณ20คน แต่พวกญาติโยมที่มาส่งมีจำนวนเกือบร้อย ทั้งที่เรือบรรทุกได้ลำละ30คน มัคคนายกเข้ามากราบพระเจริญพร้อมทั้งแนะนำตัวว่าเขาชื่อนายมั่น นิมนต์ไปศาลาก่อนครับ ไว้ญาติโยมกลับกันหมดแล้ว ผมค่อยพาท่านไปส่งที่กุฏิ พูดพลางเดินนำไปที่ศาลา เห็นคนมาส่งมีมากกว่าคนมารับจึงพูดออกตัวว่า เป็นความผิดของผมเอง ที่ไม่ได้บอก พวกชาวบ้านเพราะผมเพิ่งจะทราบ มันกระทันหันไปหน่อย ไม่เป็นไรหรอกโยมอาตมาขอขอบใจ และก็หวังว่า เราจะช่วยกันพัฒนาวัดนี้ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ท่านบอกมัคคนายกขณะเดินตามเข้าไปยังศาลา ผมว่าคงยากครับท่าน วัดนี้เก่าและทรุดโทรมมาก เห็นว่าสร้างมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา สมภารองค์กร ท่านก็ไม่ได้บูรณะปฏิสังขรณ์แต่ประการใด ท่านบอกว่ามันทรุดโทรมและเก่าเกินกว่าจะซ่อมแซมได้ นายหมั่นแสดงอาการท้อแท้ ไม่เป็นไรหรอกโยม เรื่องนั้นไว้ค่อยคิดค่อยทำกันไป อาตมาจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่กำลังกายและกำลังทรัพย์จะอำนวย ภิกษุผู้มาใหม่พูดให้กำลังใจคนเก่าคนแก่ของวัด สาธุ ขอให้ท่านจำเริญจำเริญเถิดเจ้าค่ะ อุตส่าห์จะมาซ่อมแซม ทั้งที่ท่านก็ไม่ใช่คนบ้านนี้ พวกคนบ้านนี้เสียอีกที่ไม่สนใจจะช่วยกัน ปล่อยให้วัดวาอารามชำรุดทรุดโทรม โยมคนหนึ่งพูดขึ้น พระเจริญจึงถามนางว่า โยมชื่ออะไรล่ะจ๊ะ วันหลังจะได้ทักทายกันถูก อีฉันชื่อโถเจ้าค่ะ เกิดที่บ้านแป้งนี่เอง ยังไงอีฉันก็ขอปวารณาว่าจะรับใช้ท่าน หากมีอะไรก็เรียกใช้ได้เลยจ้ะ บ้านอีฉันอยู่ใต้วัดไปนิดเดียวเอง นางชี้มือไปทางทิศใต้ ซึ่งมีบ้านเรือนตั้งอยู่ประปราย ขอบใจโยมมาก ถ้าโยมให้กำลังใจอย่างนี้ อาตมาค่อยเบาใจ ที่วัดนี้มีพระกี่รูปละโยม ประโยคหลังท่านถามมัคคนายก สองรูปครับท่าน มีหลวงตาอ้อนกับหลวงตาเฟื่อง หลวงตาอ้อนอายุพรรษา50ส่วนหลวงตาเฟื่องเพิ่งจะบวชได้พรรษาเดียว เมื่อก่อนเป็นจ่าสิบตำรวจ พอเกษียณก็มาบวช ท่านก็เลยเป็นหลวงตา เพราะอายุมาก นอกจากพระสองรูปแล้ว ก็มีเณรอีกรูปหนึ่งชื่อเฉลียว แต่คนเรียกกันว่าเณรเหลียวครับ ญาติโยมที่มาส่ง เมื่อนั่งพักกันพอหายเหนื่อยแล้ว ก็พากันลากลับ ในใจของแต่ละคนค่อนข้างหดหู่เมื่อเห็นสภาพวัด พอจะเดาออกว่า อาจารย์ของพวกตนจะต้องประสบปัญหาหลายด้าน ทั้งเรื่องการพัฒนาวัด และเรื่องการปกครองลูกวัด และพระเณรน่าจะมาต้อนรับ ว่าที่สมภาร แต่ก็ไม่มีใครมาสักรูปเดียว ดูมีลับลมคมในอย่างไรชอบกล แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเขาก็จะไม่ทอดทิ้งท่านอาจารย์ จะหมั่นไปมาหาสู่ดูแลสารทุกข์สุขดิบของท่าน พระอย่างท่านอาจารย์ใช่จะหาได้ง่ายๆเมื่อไรกัน จริงดังที่โยมคิดไว้ เพราะเมื่ออคันตุกะร่วมร้อย พากันลากลับไป มัคคนายกก็พูดขึ้นต่อหน้าชาวบ้าน ผู้เป็นคนท้องถิ่นนั้นว่า คนบ้านนี้เอาใจยากครับ พูดอย่างตรงไปตรงมาก็คือ พวกเขาไม่เต็มใจ ที่จะให้ท่านมาเป็นสมภารวัดนี้ พระหนุ่มรู้สึกเสียวาบในหัวใจ หากสติสัมปชัญญะ ก็ทำหน้าที่อย่างว่องไว จึงไม่ทำให้เกิดอาการจิตตก ทำไมล่ะโยม ถามด้วยเสียงปกติ คือเขาอยากให้หลวงตาอ้อนขึ้นเป็นสมภารแทน แต่ เห็นว่าท่านขาดคุณสมบัติ ผมก็ไม่รู้ว่าขาดยังไง เพราะท่านก็บวชมาตั้ง50 พรรษาแล้ว มัคคนายกออกความเห็น ไม่มีผู้ใด ล่วงรู้ความจริง ที่พระเจริญได้รับเลือกให้มารักษาการเจ้าอาวาสที่วัดนี้ เพราะพระเทพสิทธินายก หรือมหาห้อง เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เป็นผู้จัดการเรื่องทั้งหมด ท่านต้องการให้พระหนุ่ม ผู้ซึ่งหลวงพ่อเดิมอาจารย์ของท่านฝากฝังเอาไว้ ได้มีโอกาสที่จะแสดงความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ การเป็นพระลูกวัด เสียเปรียบตรงที่มักถูกสมภารเจ้าวัดเขม็น หากทำอะไรเกินหน้าเกินตาตน เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ ได้ติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวของพระเจริญมาโดยตลอด ท่านแน่ใจแล้วว่าพระหนุ่มรูปนี้เป็นพระแท้ และจะจรรโลงพระศาสนาให้วัฒนาถาวรสืบไป จึงตั้งใจสนับสนุนอย่างเต็มที่ พระเจริญเองก็ไม่ทราบเรื่องนี้ แม้หลวงพ่อช่อผู้เป็นเจ้าอาวาสวัดพรหมบุรีก็หาทราบไม่ หลวงตาอ้อน ท่านเก่งทางไหนหรือ ญาติโยมจึงศรัทธาอยากให้ท่านได้เป็นสมภาร พระหนุ่มถามด้วยใจเป็นกลางปราศจากอคติใดๆ เก่งทางใบหวยครับ เขาว่าท่านให้เลขเด็ด ทำให้คนรวยมามากต่อมาก แต่สำหรับผม ผมไม่ศรัทธาพระแบบนี้ เพราะพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอน ถ้าจะพูดให้แรงกว่านี้ก็คือ ท่านทำผิดพระวินัย เพราะพระดีไม่ได้อยู่ที่ให้หวยแม่น แต่อยู่ที่การเจริญศีลสมาธิ ปัญญา ผมว่านอกจากตัวท่านจะทำผิดพระวินัยแล้ว ยังทำให้ญาติโยมเข้าใจพระศาสนาอย่างผิดๆอีกด้วย มัคคนายกอธิบายความในใจ อีฉันก็เห็นด้วยอย่างยิ่งเจ้าค่ะ อีฉันเองถึงจะไม่ร่ำรวย แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะไปขอเลขเด็ดจากพระ อีฉันไม่ต้องการร่ำรวยแบบการทำบาปเจ้าค่ะ นางโถรีบสนับสนุน อ๋อ โยมโถก็ไม่ชอบพระใบ้หวยหรือ พระหนุ่มถามยิ้มยิ้ม รู้สึกถูกชะตากับโยมผู้นี้ ด้วยว่าอายุอานาม คงจะรุ่นราวคราวเดียวกับโยมมารดาของท่าน พวกเราที่มาต้อนรับท่าน คือพวกที่ไม่อยากให้หลวงตาอ้อนเป็นสมภารครับ แต่พวกของหลวงตาอ้อนมีมากกว่าสัก10 เท่าเห็นจะได้ ถึงอย่างไรพวกเราก็จะอยู่เคียงข้างท่าน แม้ว่าจะน้อยกว่าพวกนั้น แต่ผมก็มั่นใจว่า ธรรมะย่อมชนะอธรรมครับ โยมที่หนุ่มกว่าเพื่อนพูดขึ้น พระเจริญจึงชมเขาว่า โยมพูดเข้าทีดี ขอทราบชื่อหน่อยได้ไหม ผมชื่อม่วงครับ แม่เล่าว่าตอนแพ้ท้องอยากกินแต่มะม่วง แต่หากเป็นลูกสาวแกก็จะให้ชื่อมะม่วง บังเอิญผมคลอดออกมาเป็นผู้ชาย แกก็เลยให้ชื่อว่าม่วงเฉยๆ ในม่วงบอกชื่อพร้อมเล่าประวัติความเป็นมาเสร็จสรรพ โดยไม่ต้องให้ถาม อาตมาอยากทราบความเป็นไปของคนบ้านนี้ ว่าเขาชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรบ้าง จะได้วางตัวได้ถูก โยมพอจะบอกได้ไหม ท่านถามในม่วง ส่วนใหญ่ชอบเล่นการพนัน แล้วก็ไม่ชอบเข้าวัดครับ ผมหมายถึงว่า เข้าวัดมาทำบุญถือศีลน่ะ เขาไม่ชอบ แต่เขาชอบเข้าโบสถ์ครับ เขามานั่งวิปัสสนาหรือ ท่านมองไปที่โบสถ์ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของศาลา เป็นโบสถ์เก่าแล้วก็ชำรุดทรุดโทรมมาก ถ้าทำอย่างนั้นก็ดีนะสิครับ แต่นี่พวกเขาเข้ามาเล่นการพนันกัน เล่นต่อหน้าพระประธานในโบสถ์เลย พูดก็พูดเถอะ ผมอยากให้หลังคาโบสถ์พังลงมาทับพวกมันให้ตายตายไปเสีย พวกบาปหนา ขืนอยู่ไปก็หนักแผ่นดิน มัคคนายกเป็นคนตอบ จริงของทายกจะท่าน ดิฉันเห็นแล้วสังเวชใจเหลือเกิน ทำไมพวกเขาถึงไม่กลัวนรกกันก็ไม่รู้ โยมที่นั่งติดกับนางโถพูดเชิงบน แล้วสมภารองค์ก่อนท่านไม่ว่าหรือ พระหนุ่มถาม ท่านก็เคยไปว่าเหมือนกัน แต่พวกเขาไม่เชื่อฟัง แถมยังขู่ท่านเสียอีกว่า ถ้าไม่อยากอายุสั้น ก็อย่ามายุ่งกับพวกเขา สมภารท่านก็เลยกลัว ไม่กล้าไปว่าอีก มัคคนายกตอบ เขาไม่กลัวพวกชาวบ้านว่าเอาหรือ ก็ขนาดสมภารแท้ๆ พวกเขายังไม่กลัวไม่เกรง นับประสาอะไรกับพวกชาวบ้าน คนนั่งติดกับนางโถพูดอีก จริงอย่างที่แม่แต้มเขาพูดนั่นแหละ ขนาดผัวแม่แต้มเป็นกำนัน พวกเขายังไม่กลัวเลยเจ้าค่ะ นางโถช่วยเสริม พระเจริญจึงรู้ว่าโยมคนนี้ชื่อแต้ม มีสามีเป็นกำนัน แล้ววันนี้ กำนันไม่มาด้วยหรือ ท่านถามนางแต้ม เขาตายไปแล้วละจ้ะท่าน ตายมาได้2 ปีแล้ว นางตอบ หน้าสลดลงเมื่อพูดถึงสามี เป็นอะไรตายล่ะ ตกกระไดจ้ะ แต่ก็ไม่ได้ตายทันที คือแกนอนป่วยอยู่3 เดือนจึงตาย นางปิดบังความจริงบางอย่างไว้ ความจริงกำนันเขียวไม่ได้ตกบันไดลงมาเอง หากถูกเมียผลักด้วยเท้า ตกลงมา จากนั้นก็ป่วยกระเสาะกระแสะ และถึงแก่กรรมในที่สุด พระเจริญเห็นนางแต้มหน้าจ๋อยลงไป จึงพูดขึ้นว่า เอาละ ก็ทักทายปราศัยกันพอหอมปากหอมคอแล้ว อาตมาจะขอให้ช่วยไปส่งที่กุฏิสักหน่อย หลังจากนั้นก็จะได้ไปกราบหลวงตาอ้อน ส่วนหลวงตาเฟื่อง คงไม่ต้องไปกราบเพราะท่านอายุพรรษาน้อยกว่าอาตมา แต่ถึงท่าน จะไป ก็ไม่พบหรอกครับ เพราะท่านไม่เคยอยู่วัด มัคคนายกรายงานซึ่งเท่ากับฟ้องไกลๆท่านไปอยู่ไหนล่ะ เป็นพระไม่ได้อยู่วัดและจะไปอยู่ที่ไหน พระหนุ่มถาม อยู่บ้านครับ ท่านกลับบ้านทุกวัน พอฉันเพลเสร็จ ก็ขนผลไม้รากไม้ของวัด ไปให้ลูกหลานกิน ทำอย่างนี้มาตั้งแต่บวชใหม่ๆผมละห่วงท่านเหลือเกิน กลัวว่าตายไป ท่านจะต้องไปเกิดเป็นเปรต ขโมยของสงฆ์นี่ก็ต้องไปเกิดเป็นเปรตใช่ไหมครับ เขาถามสมภารองค์ใหม่ ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นเอาละ เมื่อคุ้นเคยกันแล้วอาตมาก็ จะเป็นคนตักเตือนท่านเอง ตอนนี้ช่วยพาอาตมาไปส่งที่กุฏิหน่อยเถอะ มัคคนายกและญาติโยมจึงช่วยกันขนเครื่องอัฐบริขาร ของท่านไปยังกุฏิสมภาร ซึ่งอยู่ห่างจากศาลาการประเรียนไปทางทิศใต้ ประมาณ10 วา กุฏิหลังนั้นทั้งเก่าทั้งรกรุงรัง พวกญาติโยมชายหญิง จึงช่วยกันทำความสะอาดเป็นการใหญ่ พวกผู้ชายไปตักน้ำ ในแม่น้ำมาใส่ตุ่ม พวกผู้หญิงช่วยกันกวาดถูปัดหยักหญ้าใยแมงมุมตามคือ ฝ้า และเพดาน ขณะที่พวกญาติโยมทำงาน สมภารองค์ใหม่ก็ ยืนคอยกำกับให้ทำตรงซอกนั้นซอกนี้ มุมนั้นก็ยังไม่เกลี้ยง ตรงนั้นก็ยังมีรอยเปื้อน เพราะท่านเป็นคนเจ้าระเบียบ และละเอียดถี่ถ้วน ส่วนโยมคนหนึ่งถึงกับออกปากว่า ท่านสมภารเจ้าระเบียบยิ่งกว่าผู้หญิงเสียอีก อีฉันขอยอมแพ้ พระหนุ่มจึงว่า ต้องยกความดีให้โยมยาย อาตมาอยู่กับโยมยายตั้งแต่อายุ6 ขวบ แม้เรื่องเจ้าระเบียบเนี้ย ไม่มีใครเกินโยมยายของอาตมา ท่านพูดถึงโยมยายด้วยความชื่นชม และตอนนี้โยมยายของท่านยังอยู่หรือเปล่าครับ นายม่วงถาม เสียแล้วเพิ่งเสียเมื่อ2 ปีมาเนี่ย โยมยายอายุยืน ตอนอายุ99อีกไม่กี่วันก็ครบ100 แล้วหลงไหมเจ้าคะ นางแต้มถาม ไม่หลงเลยใจโยม สติสัมปชัญญะบริบูรณ์ดีเหลือเกิน ตอนจะสิ้นใจ ก็ให้ศีลให้พรลูกหลาน แล้วก็บอกลา จากนั้นก็หลับไปเฉยๆ ภิกษุหนุ่มเล่า ภาพเหล่านั้นยังติดตาติดใจมาจนบัดนี้ โถ ช่างมีบุญเหลือเกิน แสดงว่าเป็นคนชอบทำบุญใช่ไหมเจ้าคะ โยมคนหนึ่งถาม ถูกแล้วจ้ะ โยมยายชอบทำบุญ ชอบฟังเทศน์ เล่าให้อาตมาฟังว่า พ่อแม่พาไปวัดตั้งแต่ยังไม่หย่านม โยมละจ๊ะ พาลูกหลานเข้าวัดกันบ้างหรือเปล่า ท่านย้อนถาม เด็กสมัยนี้ เขาไม่ชอบเข้าวัดกันแล้วละเจ้าค่ะ ไม่เหมือนสมัยปู่ย่าตายาย ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีคนเข้าวัดหรือเปล่า น่าเป็นห่วงพระศาสนานะเจ้าค่ะ ห่วงก็ต้องร่วมมือกันนะโยม ต้องช่วยกันสอนลูกสอนหลาน ชาติไทยของเราอยู่มาได้จนทุกวันนี้ ก็เพราะว่ามีศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เราต้องปลูกฝัง สั่งสอนให้คนรุ่นหลังยึดมั่นในชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์นะโยมนะ ท่านถือโอกาสฝากฝัง 2 ชั่วโมงต่อมา กุฏิสมภารที่เคยรกรุงรังก็สะอาดสะอ้านดูงามตา พระเจริญอนุโมทนาในกุศลจิตของญาติโยมที่มาช่วย แล้วถามขึ้นว่า แถวนี้มีน้ำแข็งใส่น้ำหวานขายไหม มีครับ เหนือวัดไปหน่อยมีร้านน้ำแข็ง มีขนมด้วย ประเดี๋ยวผมจะไปซื้อมาถวาย นายม่วงขันอาสา อาตมาไม่ฉันหรอก แต่อยากจะเลี้ยงญาติโยม โยมช่วยไปซื้อมาสู่กันกินหน่อยนะ ท่านล้วงปัจจัยออกมาจากย่าม ส่งให้นายม่วง ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ พวกอีฉันไม่อยากรบกวนท่าน แค่นี้ก็อิ่มบุญไปตามๆกันแล้ว นางแต้มค้านด้วยความรู้สึกเกรงใจสมภารองค์ใหม่ ไม่ได้หรอกโยม อาตมาไม่ชอบเอาเปรียบใคร ขอให้อาตมาได้ตอบแทนบ้าง แม้มันจะน้อยนิดเมื่อเทียบกับน้ำใจของญาติโยม อาตมาขออนุญาตนะ ถ้าเช่นนั้นก็ตามแต่ท่านจะกรุณาเถอะเจ้าค่ะ โยมผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าเพื่อน หล่อนนึกอยากกินน้ำแข็งใส่น้ำหวานเพื่อดับกระหาย นายม่วงจึงเดินไปซื้อสักครู่หนึ่งก็ถือถาดมาคนละใบกับเด็กหนุ่มลูกจ้างเจ้าของร้าน ในถาดมีแก้วน้ำแข็งใสใส่น้ำหวานบรรจุถาดละ10 แก้ว ซึ่งเมื่อแจกจ่ายแล้วครบคนพอดี ได้กินน้ำแข็งแก้กระหายกันแล้ว บรรดาญาติโยมก็ลาสมภารกลับบ้านเรือนของตน พระเจริญจัดการสรงน้ำและนุ่งห่มอย่างเรียบร้อย แล้วจึงออกสำรวจรอบๆวัด คิดว่าค่ำๆจึงจะไปกราบหลวงตาอ้อน ท่านเดินสำรวจไปเรื่อยๆกระทั่งมายืนอยู่หน้าเสาระเบียงพระวิหาร ที่เสามีตัวอักษรเขียนเป็นโครงสี่สุภาพ ความว่า ชัยโยอาวาสนี้เจ้าพระยา รัตนบดินทราเสกสร้าง เป็นที่สมุหนา ยกยศยิ่งใหญ่แห่ ฉลองบาทพระเจ้าช้างเผือกผู้ทรงทัน อ่านแล้วภิกษุหนุ่มจึงได้รู้ว่า วัดนี้สร้างสมัยกรุงศรีอยุธยา ในรัชกาลของพระเจ้าช้างเผือก ซึ่งคงจะเป็นสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ที่ทรงครองราชย์อยู่ระหว่างปีพุทธศักราช 1991 ถึง 2031 ตัวท่านเองก็เคยเกิดเป็นแม่ทัพแห่งกรุงศรีอยุธยา คงจะต้องมีอะไรผูกพันกันเป็นแน่ จึงได้จับพลัดจับผลูมาอยู่วัดนี้ ตกค่ำ พระเจริญจัดการนำธูปเทียนแพใส่พานไปกราบหลวงตาอ้อน เมื่อท่านเดินขึ้นไปบนกุฏิ ภิกษุวัย70 เศษกำลังนั่งสูบยาเส้นมวนด้วยใบตองแห้งอยู่ในห้องของท่าน ครั้นเห็นภิกษุหนุ่มถือพานเดินเข้ามา ก็แกล้งทำเป็นเมินหน้า นึกชังตั้งแต่ รู้ว่าจะมารักษาการเจ้าอาวาสที่วัดนี้ ทั้งที่ตำแหน่งดังกล่าว ควรที่จะเป็นของท่านผู้ซึ่งแก่พรรษากว่า คิดอกุศลว่าเจ้าพระหนุ่มรูปนี้ จะต้องมีเส้นสายใหญ่โตเป็นแน่แท้ หลวงตาครับ กระผมพระเจริญทิตธรรมโม จากวัดพรหมบุรีมารายงานตัวครับ ทางการเขาส่งกระผมมาประจำที่วัดนี้ ท่านไม่บอกว่า มาอยู่ในตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาส เพราะ รู้ตื้นลึกหนาบาง จากญาติโยมที่มารับเมื่อตอนบ่ายแล้ว พูดจบ ท่านวางพานไว้ทางขวามือ และกราบ3 ครั้ง หลวงตาอ้อนยังคงนั่งเฉยไม่พูดไม่จา หลังพิงข้างฝา ขาเหยียดตรงไปข้างหน้าตามสบาย พระหนุ่มรู้สึกอึดอัดที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมพูดจาด้วย ในที่สุดจึงพูดขึ้นว่า หลวงตาจะไม่กล่าวต้อนรับกระผมสักคำสองคำหรือครับ หลวงตาวัย70พูดห้วนๆว่า ข้าไม่มีอะไรจะกล่าว เสร็จธุระของแกแล้วก็กลับไปได้ ภิกษุหนุ่มถูกไล่ทางอ้อม ดังนั้นท่านจึงก้มลงกราบอีก3 ครั้ง แล้วก็ลุกออกมา ขณะเดินกลับกุฏิ ท่านนึกในใจว่า สงสัยจะต้องใช้คาถากรณียเมตตสูตรของพระพุทธเจ้าอีกแล้ว โยมยายจ๋า โยมอยู่ที่ไหน โปรดช่วยพระหลานชายด้วยเถิดจ้ะ